เดี๋ยวจะพาไปถอนเงินที่เราทำนายหน้ากันนะครับ นายหน้าในแอปดำนะ มันได้จริงนะครับ มันได้จริงนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปดูเลยดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นหน้า TikTok ของผมนะครับ ให้เข้าไปที่ TikTok Shop เข้าไปที่ค่าคอมมิชชั่น รอโหลดสักครู่ กดถอนเงินไปเลยครับ รอโหลด มาถึงหน้านี้แล้วก็ถอนยอดเงินคงเหลือ ติ๊กเข้าไปตรงแถบสีฟ้า ยอดเงินที่เราสามารถถอนได้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้เพิ่มบัญชีผู้รับเงินนะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็มาตั้งค่าบัญชีผู้รับเงินนะครับ ก็กรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดไปตามบัญชีของเราที่เราเคยผูกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ บัญชีอะไรหมายเลขบัญชีอะไรก็ใส่ไปตั้งแต่แรกที่เราเคยสมัครไปครับ ก็ใส่ไป ตรงอีเมลข้างล่างนี่เราก็กรอกตามแถบสีเทาๆเลยนะครับ เขาขึ้นมาให้แบบไหนเราก็กรอกไปตามนั้นเลยนะครับ ของผมนี่มันจะมีตัวอะไรเราสามารถจดใส่กระดาษ แล้วก็มาพิมพ์เอาทีหลังได้นะครับ มันน่าจะเป็นเหมือนกับรหัสยืนยันอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมลองใส่อีเมลตัวเองดูแล้วมันทำไม่ได้นะ มันต้องลองมันต้องกรอกตามอีเมลที่เขาให้มาแบบนี้เลย ตรงแถบสีเทาแล้วก็ใส่ไปตามนี้เลยครับ ก็รอกรอกเสร็จ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกฝนตกเสียงดังมากเลยนะครับ กรอกเสร็จก็กดส่งไปเลยครับ กดส่งปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าถอนเงินให้เรา เราก็กดถอนยอดเงินคงเหลือ ยอดเงินที่เราถอนได้มันก็จะเด้งขึ้นมา เราก็กดถอนเงินตอนนี้เลยครับ ยืนยันการถอนเงิน แล้วก็ตรวจดูว่าข้อมูลมันถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ยืนยันการถอนเงินไปเลยครับ กดไปเลย อันนี้คือถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งครั้งยอดเงินก็หายไปแล้วครับ เข้าบัญชีไปแล้วนะครับผม ตอนยอดเงินมันเข้าบัญชีเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ในแอปแดงนะ มีคนสอนไว้เยอะมากครับทำไม่ยากนะครับทำไม่ยาก ลองดูครับเป็นรายได้นะ
ถ้าใครที่สนใจก็ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ แล้วก็ลองทำดู มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ